สวัสดีครับ จากร้าน PN พลาซ่าครับ วันนี้มาติดตั้ง ปั้มน้ำซับเมอร์ส500 วัตต์ ระบบ โซลาร์เซลล์อย่างเดียวนะครับ ระบบเดียว แดดไม่ค่อยมีนะครับ ช่วงนี้ แดดมีนิดเดียว นี่เปิดไว้แล้ว มาลอง test กัน100โอเค น้ำขึ้นแล้ว ไฟที่ 55.9 โวลต์ แดดเบานะครับ เย็นแล้ว น้ำเต็มท่อ หย่อนลงไป4 ท่อน 1.25 นิ้วนะครับ น้ำเต็มท่อ 3 แผง ทำงานทั้งวัน จนกว่าแดดจะหมด ลูกค้าจะนำไปเก็บที่ถังพักนู่นนะครับ แล้วก็ใช้ใน สวน โอเค